ทุกคนจำคลิปเมื่อวานได้ไหมครับ ทุกคนลองไปดูที่เขาสวยมันแบบหงุดหงิดอีสากที่มันว่าแบบมันกัด อ่าโซฟาเนี่ยผมมาคิดว่านี่กัดปานนี้นะมันจะย่งอยู่ทั้งนอกผมจะย่งทั้งในรูตอนนี้ <laughs> ทุกตัวเข้ามาในบ้านแล้ว ทุกตัวเข้ามาในบ้าน อันนี้ไม่ต้องถามว่าเป็นฝีมือใครที่แรกผมคิดว่าเขาเจ้าไง ที่แรกคิดว่าเขาเจ้ามันทำเพราะว่าแต่ว่าผมเห็นเมื่อวานเขาสวยเป็นคนกัดก่อนเขาสวยมานี่แล้วเขาสวยเขาสากมานี่แล้วสวยเขาสากมานี่แล้วแม่แม่มาเบิ่งกันนี่ไม่เห็นไปวัดวัดเอาเบิ่งวัดเห็นไปเอาเบิ่งเอาเบิ่งมาถือคลิปมาถือมาถือแล้วเร็วๆเราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เออ
เห็นแล้วล่ะ
เอาสากมานี่มาสากมานี่มาเอาสวยมาด้วยมาเร็ว มาเร็วมาดูอะไรเร็วมาเร็ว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 สากมาเร็วเร็วสากมาเร็วมามาทุกตัวเลยพร้อมหน้าพร้อมตาจ้าเออ่ะแม่ถ่ายคลิปอยู่เจ้าเฮ็ดขึ้นแล้วเจ้าสีดาน
มันแม่นแล้วเฮาไปใส่มันคือกัน
ถ่ายคลิป
ไปข้างล่างเนี่ย
ฮะ
ป๊า
จะว่าตัวไหนเอา
ด
เอาจะลองหาหาสืบสวนดูจะว่าตัวไหน
เปิดกล้องเบิ่ง
ฮะ
บ่บ้านเห็นค่าตาอยู่แต่ว่าอยากให้แม่เดา
จะว่าตัวไหน
เบิ่งเด้อ เดี๋ยวให้เดาก่อนอีสัก
ฮะ
อีสัก
อีสากเป็นวัด
แมน
เอ้า อีสากป่ะ
เออ
เอ้าพี่คิดว่าอีสวยเนี่ย
อีสวยคือกัน กับบักข้าวเหนียวมันอยู่สามโตว
เอ้า
ผู้ใดเป็นผู้เริ่ม
ใครเป็นคนทำ
คนเริ่มมา คนเริ่มนี่นี่คนเริ่มคนเริ่ม
แม่นั้นจัดการแม่อีสากเดี๋ยว
มันถ้าถ้าถ้ามีตัวหนึ่งเริ่ม ตัวหนึ่งต้องนำ
เขาสากทำใช่ไหมอาแสด้วยแม่หาแสหาแส
ใครทำ
อืม
อันนี้ใครทำเนี่ย
ตาสวดเลย
ใครทำ
ตาสวด
ตาสวด
ตาสวดเลย เลิกลาก
ใคร
มันเลิกลากแล้ว ใครทำ
ใครทำ
อีวันดิกตี
เอามือมา
ตาสวดเลย
ตาสวด
ตาสวดเลยเหรอ
ใครทำ
บอกพ้องว่าอยู่น้ำบ่ดิมึง
มันมันมันรู้แล้วว่ามันเจ็ด
ใครทำ
มา
มันล่ะเป็น
เอาไปเอามาทุกกันสิบ่ให้กูมีหมองนางในดอกสู
มัน
อีสวยน้ำบ่
อีสวยแต่อีสวยมานี่
นี่
เบียด
สวย
เบิ่งหูมัน
ปะเกียว
เดี๋ยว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 หาใหม่มาก่อน
ไม่ไม่ช่วยไม่ช่วยพ่อไม่ช่วย อันนี้พ่อไม่ช่วย
สวยใครทำใครกัดใครกัด
พ่อไม่ช่วย ถูสองตัวเลยอ้าพ่อไม่ช่วยพ่อไม่ช่วย
บอ บอบอนั่นเห็นบอมึงหาตัวซอยมึงดู
โอ้พ่อไม่ช่วย พ่อไม่ช่วย
เออมันกอดเลยว่ะ
นี
สวยทำผิด
่นี่
สวยทำผิด
แทนที่จะหามเขา
สวยทำผิด
บัดบัดบัดเพาะกับลูกทะเลาะกันมึงก็หามดีแท้
เออ สวยทำผิดนะ อันนี้สวยต้องโดนยายตีนะ
ลงลง
มันมันกอดพี่แบงค์
สวยทำผิดนะ ต้องโดนยายตีนะ
ให้ตีตรงไหน
ตีตรงไหนให้ให้ยายตีพ่อไม่ช่วยพ่อไม่ช่วยพ่อไม่ช่วยอีสากด้วยสากขอโทษเลย พ่อไม่ช่วยสวยทำผิดสวยทำผิดสั้นนะสั้นนะเออ
สวยทำใช่ไหม นี่ นี่
อย่ากัด เห็นไหมเนี่ย
นี่
เขาสวยกัดเนี่ย
ทำได้ของทำได้ของทำได้กระดอกกระเดียแท้
ยายถือไม่แสบมาเลย
ฮะ ฮะ
มึง
เดี๋ยวเอาไม้ก่อนสิ
บักเจ้ามึงบักเจ้าเจ้า
เดี๋ยวหาไม้ก่อน
มันก็จำอยู่ข้างนอก
ข่อยบ่เกี่ยวได้พี่น้องข่อยบ่เกี่ยว
แม่งเอ้ย อีหยังกับบ่ให้เหลือบ่นี้ฮะ
สากแม่ต้องตีอีสากนะอีมันใส่ใจแม่ไม่เคยตีมันตะเกียเลย
อีสานมันเป็นคนแท้ไอ้นั่น
สวย มานี่เลยเนี่ย เออ ไม่เลียวมาแล้ว
ดูมันแนมอ้วนๆมันแนม
เออเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไม่เลียวมาแล้วโอ้พ่อไม่ช่วย พ่อไม่ช่วย พ่อไม่ช่วย
กอด
เนี่ย
มันกอด
ฮะ
อืม
ฮะ
หนูต้องโดนตี
ฮะ
หนูไปทำผิดเฮ้ย
ทำไรของ
โอ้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 
อืมทำไรของ
นะขอโทษยายเลย นั่งลงขอโทษยาย
นั่งลงนั่งลงขอโทษ
นั่งลงขอโทษยาย
นั่ง นั่งลง
มันยากดีดี
นั่ง
นั่งลง
นั่งก่อน นั่งก่อน
อ่ะสวยนั่งอ่ะสวยนั่ง ขอโทษยายขอโทษยายเออ
นั่งขอโทษ สองข้าง
เออเออดีบักกระจานะมึงครับ
นี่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 
บักกระจานะ
บักเจ้านอน
นี่ตัวดียังนี่
แล้วก็
ตัวนี้เดี๋ยวมึง
ตัวดี ตัวดีตัวดี
มึงบ่ต้องบ่ต้อง
นั่งลง
ใครมันนี่เป็นคนกลับ
ตา
เบิ่งโดนบ่ยอม
ตาสวด
อีอ้วน
บ่ต้องมากวาดลูกเลยบ่ยายเครียดแล้ว
ขอขอโทษ โอ้ ยายเครียดแล้ว
เฮ็ดอีหยังทำไรทำไรของทำไรของยาย
เปล่าแม่ อีนี่มันจำอยู่มันขอโทษอยู่ อีนี่ อีนี่จำบ่ได้ได้บ่ายบ่ได้ได้ลูกบักเก่งเนี่ย
โอ้มามา
ลูกบักเก่ง
ยายยายให้อภัยแล้วยายให้อภัยแล้ว
ทีหลังทีหลังห้ามทำนะทีหลังห้ามทำทำยายจะตี
บัก
มึงมีส่วน
เนี่ย
บัก
มึงมีส่วนหลอกเขาวะ
บักเจ้านอนเป็นแต่สั่งเดี๋ยววะ
มาบึงตานมามาบึงตานให้แม่
เมื่ออันนี้ยังก่อน
เออไปแล้วเมื่อกี้
ไปแล้ว
เอาสวยรอดแล้ว มึงอย่าลุกเขาไปมันมึงอย่าลุก เขาให้เขาไปเลย
มันกัด
ตาสวดๆมึงอ่ะ
ตาสวด
มึงเป็นคนทำไงวะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอันนี้เบิ้ง
ฟองก็อยู่แล้วมึงตาย มึงเป็นคนเห็นจันวะอีอ้วน
พอความไปแล้ววะ
กูจะบีบคอมึง มึงทำใช่ไหม กัดทำไม
เบิ้งเบิ้งลิ้นลิ้นลิ้น
กัดทำไม
ลิ้นลิ้นลิ้น
กัดทำไม
ลิ้นออก
มึงตายบีบคอมึงตายกูบอกคอมึง
ตาตาสวดลิ้นลิ้นลิ้น
อะ กัด กัดเนี้ยกัด กัด กัด กัดที่นอนกัดที่นอนอืมสั่งสั่งดื้อสั่งปวดท้องอย่างนั้น
อือฮึ
เฮ้ยลุกขึ้นมา
อีบีบคอมึงตายฟ้องมาอยู่นะฟ้องมาอยู่
ตาสวด
เฮ้ยมึงจะตายอ้า
มึงก็อาปาก ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำไร่ของทำไร่ของ
ลุกขึ้นมาขอโทษยายบ่ต้องมาบ่ต้องเลย
ของมือ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
มันยัน มันยันเบิ่งมันยัน
อ่ะมึงสู้ตายบ่กูไม่ได้หยอกมึงนี่กูสิตีมึงลุกขึ้นมา นั่งลง
ขึ้นมา
นั่งลงขอโทษใจมึงทีนี้ไปไหนเอาขอโทษใจ
นั่งลง นั่งดีๆ
ขอโทษใจ
อีกข้างหนึ่ง
อีกการหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
ขอโทษ ขอโทษ
อีกข้างหนึ่ง มือสั่นนะอีกครั้งหนึง
เออ อ้าว
อีกครั้งหนึง
เออเออเออเอามึงได้ครั้งเดียวแล้วเอ้าเศร้าบัดนี้
มือสั่นเนาะ
ปากยาสวด
มันสั่นนี่หลีอ้วน
ตายาสวดมึงหยาดมาปากสั้นให้ยัง
ตาสวด
ตาสวดปากสั้นมาเดี๋ยวอ้าปากไม่ได้ครับ
มึงสั่นมึงสั่น
อ๋อไข่สั้นบ่ไปไป
ตาสวด
ถึงตีแล้วบัดนี้อย่าหาเฮ็ดอีกบัดนี้อย่าหาเฮ็ดอีก
มึงมันเจ็บขามึงนะ
อ้วนจะโคตรแมนเลย